บนอย่างเดียวแม่นบ่ครับอาจารย์อันนี้
บนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียวคลิปที่แล้วล่างอย่างเดียวเนาะคลิปนี้บนอย่างเดียว
ครับ บนอย่างเดียว
ครับ เอาคลิปนี้บ่ต้องเอายาวเอา ให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขเลย <laughs> อาจารย์มีตัวใดนะครับ
แม่นครับ
ครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับอาจารย์ฤทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับก็ตามที่ ได้ นัดไว้เนาะว่าจะปล่อย3 ตัวนะครับว่าจะปล่อย3ตัวสำหรับ
ครับผม ครับ ครับ
งวดวันที่1กุมภาพันธ์2565นะครับอาจารย์ อันนี้ก็
ครับ
นัดผมไว้ 2-3 มื้อเนาะก็โทรหาอาจารย์อีกเทื่อนึงนะครับ
ครับผม
ตอนนี้คือสิพร้อมแล้วเนาะครับอาจารย์คือสิปล่อยได้แล้วเนาะ3ตัว
ครับ
ครับผม
ไปได้แล้วครับ
เป็นเลขสูตรคือเก่าเนาะอาจารย์
เลขสูตรครับ เลขสูตรคือเก่า
ครับเลขสูตรคือเก่า เลขบนนี่อาจารย์จะปล่อย จังไดครับ2ตัว3ตัวอย่างละหางบ่ครับหรือจังได
ไป ไปสองตัวครับ สามตัวสองหาง
โอ้ 3
ตัวหางเดียวครับ
เดี๋ยวเด้อผมเขียนบนอย่างเดียวแม่นบ่ครับอาจารย์อันนี้
บนอย่างเดียวครับ
บนอย่างเดียวคลิปที่แล้วล่างอย่างเดียวเนาะคลิปนี้บนอย่างเดียว
ครับ บนอย่างเดียว
ครับ เอาคลิปนี้บ่ต้องเอายาวเอา ให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขเลย <laughs> อาจารย์มีตัวใดนะครับ
แม่นครับ
ครับผม
เลขสามตัวนี่ให้753ครับ
3ตัวบน
753
753ครับผม
ครับ แล้วก็053ครับ
053ครับผม
ครับ สองตัวเม็ดเดียวครับ53
สองตัว ให้หางเดียวเลยเม็ดเดียว
ครับ ครับ
อันนี้บนอย่างเดียวเนาะอาจารย์
บนอย่างเดียวครับ53
53 มีหางเดียว อ๋อ
หางเดียวครับ
เพราะว่า3 ตัว
มักหางเดียวครับ
เพราะว่าอาจารย์ก็ตัดมาจาก3ตัวนี่แล้วเนาะ
ครับผม
753กับ053นี่ตัดมาก็เป็น53ตัวเดียว
53ตัวเดียว
โคโลเลย
โอ้แล้ว
<laughs> ตัววิ่งเนี่ยอาจารย์ตัววิ่งบนนี่
วิ่งไอ้ วิ่งหาครับ7ครับ
5กับ7
ครับ
วิ่ง5 5กับ7
5กับ7ดีว่าดีอาจมาน้ำกันครับ5กับ7
ครับอาจารย์มีตัวเน้นบ่เนี่ยวิ่ง5กับ7นี่
วิ่งวิ่งเน้นหาครับ
คือว่าซ้ำกัน อ๋อเน้นหา
เน้นหาครับ
เดี๋ยวผมขีดเส้นใต้เนาะ
ครับ
เน้นวิ่ง5แต่ว่า2ตัวบนนี่หางเดียวเลย
อาจจะมาทั้งสองตัวก็ได้ครับเพราะว่ามันเด่นทั้งสองเลยไหม
อ๋อครับ ครับผม ใน3ตัวนี่ได้อาจารย์3ตัว753กับ053อาจารย์มีตัวเน้นบ่ครับ
นี่มักส่วนตัวก็ซื้อ053ครับ
นี่ โอ้มัก05 053เนาะแล้วผมขีดเส้นใต้
ครับผม
ตัวนี้เนาะ
ครับ
ก็เท่ากับว่าเป็นตัวเด่นแล้วก็มักส่วนตัวพร้อมนะครับ
ครับผม
อันนี้บนอย่างเดียวงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์
บนอย่างเดียว
2565 นะครับอาจารย์ฤทธิ์นะครับก็ได้นัดกับ FC แฟนช่องไว้นะครับก็โทรติดตามให้แล้วนะครับตัวเลขตามนี้นะครับ มี753 053นะครับ3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนนะครับ มี53หางเดียวเท่านั้นนะครับเลขวิ่งบนก็มี5กับ7นะครับตามนี้นะครับ แต่มักถ้าชอบก็ เอาไปลงทุนนะครับเอาไปเสี่ยงโชคนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับ FC แฟนช่องนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์อีกเทื่อนึงนะครับก็
ครับผม
น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายน้ำเนาะอาจารย์
ครับผม
ครับเพื่อว่า ท่านที่บ่ได้รับชมคลิปก่อนนะครับสองตัวบนนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะให้เบิ่งตัวเลข ของคลิปที่แล้ว สองตัวล่างบ่ผิด <laughs> ให้เบิ่งสองตัวล่างน้ำสองตัวบนน้ำในคลิปนี้นะครับเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแต่ว่าคลิปแรกนั้นได้ลงแต่ เลขล่างไปนะครับเป็นเลขสูตรของอาจารย์ฤทธิ์นำโชคนะครับงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับเบอร์โทรก็ลงได้คือเก่าเนาะอาจารย์เนาะเพื่อ FC แฟนช่องเพิ่นอยากโทรคุยเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ฤทธิ์เนาะก็สามารถ
ครับผมครับ ครับ
โทรได้นะครับเบอร์โทรก็097 967 3087นะครับ อาจารย์ตอนนี้รับเฮ็ดอีหยังนะครับ เกี่ยวกับดวง
ตอนนี้ก็ เกี่ยวกับแก้ดวงเสริมดวงครับ
ครับผม
หนุนดวงฝากดวงสิครับ
ผู้ใดดวงบ่ดี
เพราะว่า ครับเฮ็ดพิธี ไอ้ฝากดวงหนุนดวงให้เขาเจ้าสิเขียนลงคือใส่แผ่นโภคทรัพย์สิครับเราสิรวบรวมแผ่นโภคทรัพย์นี่ไปรอพระถวายวัดอีกสิครับ ตอนนี้กำลังรวบรวมแบบรวมไปอยู่ครับ
ครับมี
เขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้าก็ดีขึ้นครับสไตล์ดีขึ้นอยู่หลายคนเขาวางซั่น
ครับผม ครับ คือมี FC เนาะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาในคลิปนะครับเพิ่นถามว่า เพิ่น บ่สามารถเดินทางไป หาอาจารย์ได้เนี่ยเพิ่นโทรหานี่อาจารย์สามารถเฮ็ดได้บ่ครับ
ก็เฮ็ดครับก็เฮ็ดแต่ไอ้คนส่วนมากเขาเจ้ามาบ่ได้ครับอยู่ทางไกลอยู่เยอรมันก็มาครับก็โทรมาเฮ็ด
ครับผม ก็มีหยังแหน่ครับถ้าเพิ่นสิเฮ็ด แจ้ง ชื่อนามสกุลวันเกิดจังซั่นบ่ครับ
ชื่อวันเดือนปีเกิดครับชื่อวันเดือนปีเกิด
อืมครับ
แล้วก็ ผลหมากรากไม้นี่ครับใส่แต่ไอ้เงินซื้อผลหมากรากไม้แล้วค่าครูค่าค่ายครับ
ครับ
แล้วก็สิสวดให้3คืนครับสวดให้3คืนแล้วก็เก็บแผ่นดวงไว้แล้วก็มาสวด
ครับ อืม
มนต์ให้ยามแลงอีกครับเรา
ครับ
รวบรวมเสร็จแล้วปั๊บก็สิเอาไปรอเป็นพระพุทธรูปแล้วก็ไปถวายวัดครับฝากดวงไว้กับพระพุทธศาสนาครับดวงบ่ตกครับฝากไว้ตลอดเลย
ครับผมถ้า FC ท่านใดเนาะครับอยาก หนุนโชคหนุนดวงเนาะสะเดาะเคราะห์เนาะก็
ครับผม
สามารถโทรหาอาจารย์ฤทธิ์ได้เนาะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอนะครับ
ครับ ครับ
มีอันใดสิฝากถึง FC บ่ครับสุดท้ายท้ายสุดคลิปนี้ครับเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับที่ไหนก็ทุกคนคือเก่าครับให้โชคดีโชคหมานครับ ถึงหวยเลยเบอร์จับเงินแสนเงินล้านครับในงวดนี้ครับทุกผู้สุขคนนะครับเด้อ
ครับผมสาธุครับสาธุ ครับ FC แฟนช่องนะครับก็ตัวเลขก็ได้ตามนี้นะครับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งทั้ง เลขล่างเลขบนนะครับของอาจารย์ฤทธิ์แต่ว่าเลขล่างออกไปก่อนแล้วหน้านี้นะครับท่านที่พลาดบ่ได้ชมก็เบิ่งคลิปนี้คลิปเดียวก็ได้นะครับก็ได้ตัวเลขถึงบนถึงล่างนะครับในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2565นะครับมักชอบก็เอาไปลงทุนนะครับเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ฤทธิ์อีกเทื่อนึงนะครับผม
ครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม